ขอบคุณ FC มากๆนะครับผม นี่น้องช้างดีใจกันทั่วหน้าเลยครับ นี่ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่อง พัง คำหมื่นครับ วันนี้ผมมี พา FC ทุกท่านมาชมช้างกิน โต๊ะจีนหรือโต๊ะอาหารหมู่ใหญ่นะครับ ต้องขอบคุณ FC ใจบุญ ที่มอบค่าขนมและอาหารให้น้องช้างนะครับ FC ทุกท่านที่อุปถัมภ์ ซุ้มท่าทรายทรัพย์เงินของเรานะครับ เราต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็ โปรยปลายนะครับ น้องช้างก็ยังไม่สามารถเข้ามากินได้เพราะว่า รอแต่ละเชือกอยู่นะครับตอนนี้น้องช้างก็เริ่ม รอขบวนแล้วนะครับนี่ จะเริ่มเดินเข้ามากินให้เป็นขบวนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มเดินมาแล้วครับ นำทีมโดยพายประกายแก้วนะครับ ตอนนี้ผมนั่งรออยู่ที่ โต๊ะอาหารเลยนะครับ ในพายประกายแก้วเดินมาเชือกแรกเลยครับ วันนี้ทั้งหมด21เชือกนะครับ วันนี้21เชือก ต่อแถวเดินสวยงามครับ วันนี้ มาเลยครับเรื่อยๆครับ มาเลยครับ รูปหล่อมาเชือกแรกเลยครับ เห็นอาหารวิ่งมาเลยครับเริ่มเดินเร็วๆนะครับ พายประกายแก้วนะครับ
เลี้ยงแถวครับเลี้ยงแถวหน้ากระดานหนึ่งครับ
มาเลยครับเห็นอาหารมาแล้วครับ
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
แล้วก่อนเราจะกินเราก็ต้อง เรียงแถว สวยๆนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่อุปถัมภ์ซุ้มท่าทรายของเรานะครับทุกท่านทุกคนและก็ FC อีกหลายท่านนะครับที่ให้ความ กรุณาความรัก กลุ่มช้างวัฒนธรรมหรือว่าซุ้มท่าทรายทรัพย์เงินนะครับ
หัวสนพอดี
หลังจากนี้เราก็จะเริ่มต่อแถวครับ
สวยงาม เลี้ยงแบบใดเลี้ยงแบบนี้คือเลี้ยงกลม
หมู่บ้านข้างๆหรือว่า บ้านพี่บ้านน้องเราก็ให้มาร่วมมือ กันทุกท่านนะครับ
สวยงามสวยงาม
เรียกมากินหมดครับนี่คำหมื่นครับ
สวยงามมาก
แม่คำหมื่นของเรานะครับ ตอนนี้ดูขบวนก่อนนะครับ นี่โมเมครับ แล้วก็แม่ทองดีปูเป้ เรื่อยๆครับมีหลายเชือกครับ
อย่าปีกจะน้อยแน่ครับ เพื่อความสวยงามครับ
นี่ครับผมจะพาดูตอนต่อแถวนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นน้องดอกเมยของเรานะครับ สุดท้ายน้องดอกเมย นี่ผมจะพาดูครับแนะนำแต่ละเชือกครับของ ซุ้มท่าทรายของเราหรือว่าเพื่อนช้างครับ พายประกายแก้วแล้วก็ ชัยมงคลพายฟุก ภูผาสีดอขุนเงินนะครับ พังพี่ดาวคำหมื่น บุญเพิ่มนะครับแม่มูลทองดี โมเมปูเป้สีนวลขันเงิน วาสนาพรทิพย์แม่โบ ก็น้องส้มน้ำหวานแล้ว น้องดอกเมยนะครับ ตอนนี้น้องช้างของเราก็หิวมากๆนะครับหิว แต่เราก็รอความร่วมมือก่อนนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทำความเคารพ FC แล้วก็ ให้กินนะครับขอบคุณ FC มากๆนะครับผม นี่น้องช้างดีใจกันทั่วหน้าเลยครับ นี่ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับคำหมื่นของเราครับ นี่ คำหมื่นเดินมาหาอาหารแล้วครับ กิจกรรมดีๆของเราก็จะมี วันนี้กิจกรรมดีๆมากครับและเป็นวันพิเศษด้วยครับ อ้าว ตอนนี้ครับน้องช้างเริ่มเข้ามาแล้วครับ หยิบซ้ายหยิบขวานะครับ ครับตอนนี้ผมได้อยู่บนหลังช้างนะครับ นี่ครับผมจะพา ดูควานแต่ละเครื่องครับ แต่ผมจะถามควานต้นนะครับรู้สึกยังไงครับ ควานต้นครับ รู้สึกจังไรครับ
โอ้รู้สึกดีใจครับดีใจทั้งสั่งทั้งคนครับ
ดีใจทั้งสามคนนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมอันนี้ก็ควานบ้าน
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายครับผม
มันจะบึกเนาะ ครับผม ควานเสือครับ ครับผม
แซ่บหลายแซ่บหลายครับผม
ควานภูผาครับควานอ้วนครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงครับควานอ้วน
สวัสดีครับ
เป็นยังไงนะครับความรู้สึกครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับไม่เคยพอสร้างหลายจักเที่ยครับ
แน่นอน
ครับ
ครับผม
ตื่นเต้นหลายครับบ่เคยพ้อช้างหลายครับพี่น้อง
ฝากขอบคุณ FC เพิ่นนะครับ
ฝาก ครับขอฝากขอบคุณ FC ที่ใจดีนะครับเด้อที่เมตตาเศร้าสร้าง วัฒนธรรมบ้านนาลาดนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อ
ครับ
ครับ
โชคให้มันร่ำรวยครับ
กระแสคนละหวยพ่อไหนต่อครับผม
เอาคนละครับ
ครับผม
เอา พูดตั้งพูดตีครับ
ครับให้เจ้าภาพใจดีครับผม FC ใจดีเด้อครับ ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองให้โชคให้หมานครับถ้ามาค้าขึ้นเด้อเพิ่นเฮ็ดอีหยังไก่สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยครับผม
แข็งแรงคือสร้าง
โชคโชคมันหมานโชคใหญ่คือสร้างเด้อครับ โชคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับกระแสขวดต้นหวยพ่อต่อครับผม
นี่ครับ หัวต้นเอาจะน้อยนะครับหัวพ่อในพ่อแน่ไปยัง หัวต้นนะครับ
ครับก็ขอให้ FC ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงคือช้างนี่แหละครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยนะครับเด้อร่ำรวย
สาธุสาธุครับ นี่ครับบรรยากาศตอนกินอาหารครับ หางเชือกเพิ่นก็ปล่อยกินตามสบายครับนะครับตอนนี้คนโตก็อยู่บนพายประกายแก้วครับอาจสิมีลมมีหยังแน่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนเริ่ม โปรยปลายครับตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วครับก็ ตกมาแห้งพอสมควรครับเพราะว่าบ่สามารถที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ก็เลย มากินตอนนี้ครับก็ดีครับอากาศเริ่มจะเย็นแล้วครับ ตอนนี้อากาศนี่ครับ ขมือห้องครับ ครับจะได้ครับคุณเอก ครับผม
เศร้า
นี่ครับคนเอกกับคนพี่ดาวครับ ก็ได้กินทั้งช้างทั้งควานครับอันใดควานกินได้ก็กินครับอย่างเช่นกล้วยนี่ครับ ก็กินครับ สุดยอดเลยครับ
เอาผู้อื่นไอ้ผู้อื่น
ตอนนี้น้ำหวานก็มาอยู่ใกล้ คอนโตแล้วครับผมจะได้ครับผมจะได้
ครับคนลอยพันธบัตรครับ
เป็นจะได้ครับคนลอยความรู้สึกครับ
ดีใจครับ
อ้าวบอกไปทาง FC นะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ที่ครับผมผู้ใหญ่ใจบุญครับ
ขอบคุณหลายที่อุปถัมภ์ซุ่มท่าทรายของเฮาหรือว่าพังน้ำหวานเนาะ ครับให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองนะครับหน้าที่การงานการเงินอย่าเจ็บอย่าจนได้ครับพี่น้อง และก็ FC ทุกท่านทุกคนที่ ให้กำลังใจช่องพังคำหมื่นและช่องทีมงานซุ้มท่าทรายของเฮาทุกช่องครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆครับ
แห้งใส่จาบี
ตอนนี้น้องชายก็เริ่มกินไปเรื่อยๆครับ ดูคำหมื่นครับ
สวย ฮะ นี่หยัง
สุดท้ายนี้ต้องขอฝากนำด้วยครับฝากช่องพังคำหมื่น ฝากเขาไปกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องพังคำหมื่นได้เห็นคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณครับ